มันมากนะครับโอ้โหแบบจริงๆจะลงไปเอาหล่อนะ แต่ไปติดตลกยังไงก็ไม่รู้นะ
เอาดิโอ้ย เอาเรียบร้อยกระเด็นเลยฮะ
เมื่อกี้นะครับก็คือการซ้อมแบบซ้อมนะซ้อมดูกติกาแล้วก็ลองเล่นดูนะครับผมเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับกีฬานี้โอ้โห แต่ไงก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับบอกเลยว่าพวกผมจะแพ้ไม่ได้ต้องชนะเท่านั้น ตอนนี้มาดูชุดก่อนมาดูชุดซึ่งชุดเขาสวยนะ มีรองเท้าด้วยเห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นแต่ยืนบนเก้าอี้ ชุดนี้เลย วันนี้เราจะสู้เว้ย
ถ้าใส่โอ้โห เฮ้ยอะไร ตื่นเต้นนะเนี่ย
เต้นเหรอ
ครั้งแรกนะ พวกพี่ไม่เป็นไรพวกพี่เคยซ้อมกันใช่ปะ
ซ้อมทีเดียว
เอาก็ถือว่าซ้อมอ่ะ
ปาเล่นๆกัน
ก็ถือว่าซ้อมอ่ะ
ปาเล่นๆไม่ได้ซ้อม
ผมยังไม่เคยเลย
ไม่รู้กติกาด้วย
รู้กติการู้ผมทำการบ้านมาเขาบอกว่าต้องใช้ไม้แล้วก็ตีไปมา
อันนั้นเบสบอล
อะไร ใบแม่งแบกตั้ง
แบบนั้น
นั่นแหละแต่ว่า
บ้าบอ
น้องรู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลย ใช่พี่ปกติเนาะ
ใช่ปกติไหม
อยากดูอะไรอ่ะพี่ อยากดูอะไรอ่ะเนี่ยไม่บอกตรงผมเปิด
เขาบอกว่าเอ็กใหญ่
ใหญ่ตรงไหน คนอื่นต้องหาให้ผมมาเวลาฉี่อ่ะ
นี่คนนี้ใหญ่ผมเบอร์ห้าใหญ่
ผม
ใหญ่ใหญ่มาก
เฮ้ยเนี่ย
มันฉีด
ฉี่
น้ำมันประกอบ
มันเน่านะ
เป็นไงครับวันนี้
สบายสบายครับ ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ ตอนนี้ไม่รู้ว่าชุดเนี่ยคือไป แข่ง DodgeBall หรือว่าไปแข่งบาสก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนนักบาสมากกว่า
จริงเหรอ จอร์จบอลรู้ไหมเขาแต่งตัวจริงอ่ะ
ก็ต้องมีแขน ต้องมีแขนแบบ ก็น่าจะมีแขน
เสื้อกีฬา
นี่เหมือนเสื้อบอลใช่ปะนี่เหมือนเสื้อบอลใช่ปะ
เสื้อบอลอยู่ แบบแต่นี่มันไม่เหมือนไปแข่งบาสอ่ะ
อย่างบาสเนี่ยเราเก่งเลย
ต้องตอบว่าไง
เอาจริงคือความจริงอ่ะ
สุด
สุด
ที่สุด เรื่องบาสที่ ต้นกำเนิดกีฬาบาสอยู่ที่ประเทศไทย
เฮ้ย
จริงคนไทยนี่เล่นตั้งแต่เกิด
พี่เป็นคนแบบ เจอเลยกีฬาเนี้ย
มันต้นกำเนิดเลยตั้งแต่บรรพบุรุษเลย เห็นปะกีฬาเนี่ยบาสเกตบอลเนี่ยขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย
ติดเทรน
ติดเกมคิดดู
ติดเทรน โอ้ เทรน
ฝากถึงทีมนู้นเนี่ย
สายยาไม่พลอย
กา <laughs> ตัวไหน คนไหน
บอกเลยประเทศไทยใครก็ได้ กูมาแล้วก็มาให้สุด อย่าไปเล่นนิ่งๆกลางๆไม่ได้ ใครก็ได้ครับกัก
มาดูอันเนี้ยตอนแรกนะพอตอนแข่งจริงกำเดาไหล กูเขียนบทไปแล้ว โปมาโปมา
จมูกเบี้ยว
โอเค นี่ครับชุด DodgeBall วันนี้จากอะไรนะ
มาสแน็คอะไร
ไม่ใช่ชุดจากแบรนด์อะไรนะ
ไอ้มานี่
ไอมานี่
มานี่
ไม่เรียกอีมานี่ไม่อยากมาเตะหรอก
เราจะไปเล่นนะครับบาสเกตบอล
DodgeBall
มาจากปีที่แบบว่าเกิดครับเนี่ย
ที่ว่า
อันนี้เตะบอลขาหักอะวันนี้อะไรอะ
ก็ผ่านแล้วรู้เหรอ
แล้ววันนี้เอาอะไรหักอะ
ข้างว่า ผ่านแล้วเพราะมีคนถามพี่เยอะเอ้ยพี่ครับขาหักใส่เหล็กอยู่หรือเปล่าเหล็กยังอยู่นะครับและอยู่ตลอดไป
วันนี้เอาอะไรหัก
ออกกำลังกายเรื่องไหนดี
วันนี้เอาอะไรหัก
ฮะ
เอาอะไรหัก
หน้า อยู่ที่เดียวกันเฮ้ยบ้าบอไปเดี๋ยวเราไปดูใน
ได้ครับ
ก็คือแค่ซ้อมกันอ่ะ ไปหา
โรงพยาบาลรู้แล้วครับ
รู้แล้วมันนะ แค่ซ้อมนะ
โดนแว่ง
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python, grab what I like real fast. Choke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact.
'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it. So bitch, I better love me. Look what I'm becoming.
In my mind I'm running all around circles. Better thoughts are coming. And my mind is like a reflex. It knows just what I need next. If I could just believe, then I know I could turn all of my thoughts into a real threat. 'Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it.
อุ้ยปาดแรง
Every morning I wake up obsessed
5 โอ้พี่เนท เรียบร้อยไปแล้วครับ 4 เท่านะครับ
Everything I do, I do the best.
โอ้
ก่อนมาน้อย
เอาละว่าทีมมาเป็นแย่งได้นะบอลลูกตรงกลาง
ตอนนี้นะครับ ทีมผมนะครับก็เตรียมเข้าชิงแล้วนะ แล้วก็น่าจะแบบเป็นแชมป์แน่นอนนะสำหรับการแข่งDodgeBallนะครับอย่างบรรยากาศโคตรสนุกเลยนะ
เอาอะเอาอะไปแล้วพี่เกม เอาดิ เอาดิ โอ้ย เอาเรียบร้อยกระเด็นเลยฮะ
มันมากนะครับโอ้โหแบบจริงๆจะลงไปเอาหล่อนะ แต่ไปติดตลกยังไงก็ไม่รู้นะ ยังไงฝากทุกคนนะครับเชียร์ด้วยนะครับ แต่คุณชนะนะคงได้ถ้วยนะ
ไหนขอเสียงที่บ้านไปได้ครับ สมราคานะคือเขาก็เป็นเต็งแชมป์ตั้งแต่แรก แต่ทีมอันดับที่2ก็ไม่ธรรมดา เนี่ย เรา ยอดนะ สำหรับงานในวันนี้ สนุกไหม โอ้โห ของมันจริงนะ ขอบคุณมากเลยครับทุกคน นะ น่าเอามาจัดการแข่งขันบ่อยๆนะครับ สนุกนะ สนุก
วันนี้ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่โซเชียลวอทวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย